แพท พาวเวอร์แพท แนะพิ้งกี้ อยู่กับความจริง โฟกัสที่ปัจจุบัน เชื่อสักพักก็ปรับตัวได้ จากกรณีนักแสดงสาวตาคมพิ้งกี้สาวิกาไชยเดชและคุณแม่อ้อยสลินยา รวมถึงพี่ชาย พร้อมจำเลยรายอื่นๆทั้งในวงการบันเทิง แวดวงไฮโซ รวมถึงบุคคลที่มีชื่อเสียงรวม 19 คน ถูกศาลอาญาพิพากษาจำคุกฐานกระทำความผิดในคดีแชร์ forex 3D รวมมูลค่าความเสียหายกว่า 2,500 ล้านบาท โดยคัดค้านการประกันตัว เนื่องจากกลัวผู้ต้องขังหลบหนี เพราะอัตราโทษสูง พิ้งกี้ คุณแม่ พี่ชาย รวมถึงผู้ต้องหารายอื่นๆ ถูกนำตัวไปคุมขังในทัณฑสถาน ซึ่งอธิบดีกรมราชทัณฑ์เผยกับทีมข่าวว่า พิ้งกี้สามารถปรับตัวใช้ชีวิตในเรือนจำได้ ล่าสุด แพท พาวเวอร์แพท ซึ่งเคยหลงผิดและต้องรับโทษในเรือนจำนานกว่า 16 ปี ก่อนได้รับอิสรภาพและกลับคืนสู่วงการบันเทิงอีกครั้ง เจ้าตัวให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับการปรับตัวและใช้ชีวิตในเรือนจำให้ฟัง โดยแพทเผยว่า ผมว่าจุดเริ่มต้นอาจจะต้องอยู่กับความจริงก่อน ว่าณวันนี้หรือในวันอันใกล้นี้ เราจะต้องอยู่ในเรือนจำแน่ๆ การที่เราจะต้องอยู่แน่ๆ เราจะทำยังไงให้อยู่แล้วมีความสุข ให้อยู่กับคนอื่นได้ อันดับแรกก็ต้องปรับตัวในเรื่องการใช้ชีวิต เรื่องกฎระเบียบต่างๆ ความเป็นอยู่แน่นอนมันลำบาก คงไม่เหมือนที่บ้าน แต่เราต้องอยู่แล้ว ก็ต้องสร้างความเข้มแข็งให้ใจเราให้ได้ และพยายามมองหาสิ่งที่จะมาชดเชยเวลาที่อาจจะปล่อยไป มันจะทำให้เราเครียดได้ อย่างเช่น หาหนังสือมาอ่าน วาดรูป เรียน เล่นกีฬา หรือหากิจกรรมอะไรที่เขาให้ทำในเรือนจำ ที่จะทำให้เราใช้เวลาได้อย่างมีประโยชน์ แล้ววันหนึ่งมันจะผ่านไปได้ไว เป้าหมายของเราก็จะเปลี่ยนไป ไม่ต้องคิดเรื่องข้างนอก มองถึงสิ่งที่เราอยู่ เรื่องที่เราอยู่ตรงหน้า เรื่องอดีต อนาคตอะไรตัดไปก่อน มองแค่วันนี้พรุ่งนี้ แบบนี้จะช่วยได้มาก ส่วนการปรับตัว ถามว่ายากแค่ไหน อันนี้อยู่ที่บุคคล แต่สำหรับผม เวลามันจะทำให้เราค่อยๆซึมซับ และเคยชินไปเอง คิดว่าคงไม่นาน และเดี๋ยวนี้ราชทัณฑ์ก็ไม่ได้โหดร้ายแล้วนะ เขาก็ปกครองกันแบบพี่แบบน้อง การเป็นอยู่เขาก็พยายามให้อยู่ในสถานะในสภาพที่เหมาะสม รวมถึงดูแลสิทธิมนุษยชน เรื่องอาหารการกิน ที่พัก หรือความเป็นอยู่ขั้นพื้นฐานที่เขาจะจัดให้กับทางผู้ต้องขังอยู่แล้ว ผมว่าใช้เวลาแป๊บหนึ่งก็น่าจะปรับตัวได้ ระหว่างที่รอพิจารณาคดีอยู่ในเรือนจำ เราจะโดนจำกัดเรื่องการเสพสื่อ เราต้องเข้าใจตรงนี้ ในเรื่องความมั่นคงความปลอดภัยของทางเรือนจำเขา แต่การติดต่อญาติหรือคนภายนอก เขาสามารถติดต่อได้ ทางเรือนจำจะมีจดหมาย มีอีเมล มีการพบญาติผ่านไลน์หรือการวิดีโอคอลที่อยู่ในขอบเขต ที่ทางราชทัณฑ์เขากำหนดให้ ไม่ได้ตัดขาดจากโลกภายนอกไปซะทีเดียว